ดินตะกรันก้นบ่อถมที่ดินทำให้ดินแข็งมาก ปลูกอะไรไม่ได้ แก้ไขยังไงคะ
ดินที่เป็นตะกรันดินก้นบ่อที่ขุดขึ้นมาเนี่ยอันดับแรกเลยต้องเติมอินทรีย์วัตถุทางธรรมชาติให้ไปเอาพวกขี้เลื่อยเนี่ยไม่ใช่ว่าเอามาใส่เลยนะฮะเอามาหมักไว้สักระยะหนึ่งเอา EM ราดเสร็จแล้วนำขี้เลื่อยเนี่ยไปโปะเพื่อทำให้โครงสร้างดินมันดีขึ้นเสร็จแล้วหว่านปุ๋ย JC 633เนี่ย2กระสอบถึง3กระสอบต่อไร่นะแค่นี้โครงสร้างดินดีแล้วก็จะมีธาตุอาหารอยู่ในดินเต็มเลยก็สามารถปลูกพืชได้เลยแต่ว่าพืชที่แนะนำให้ปลูกตอนแรกๆควรจะเป็นพวกพืชผักสวนครัวเพราะรากมันตื้นนะไม่ควรจะปลูกไม้ยืนต้นทันทีทันใดให้ปลูกพืชผักสวนครัวก่อนนะและอย่าใส่มูลสัตว์นะ